แล้วก็เดินทางมาถึงมวยคู่เอกของรายการครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ นักชกมุมแดงครับเป็นลูกหลานจากป่าพยอมพัทลุงเสียงปรบมือให้กับรถถัง จิตรเมืองนนท์ น้ำเงินครับจากรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ชาติชาย ศิษย์ป๋านนท์ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้พิจิตรพรหมคง ให้คะแนนสามท่านมีโรจนวัฒน์สมศรีวรวิทย์เชื้อสุวรรณและธินกรณพัทลุง
เดินทางมาถึงมวยคู่เอกนำรายการครับ รถถัง จิตรเมืองนนท์ครับกลับมาแล้วครับ นักชกวัย สิบเก้า ปีจากตำบลลานข่อยอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงครับ มีคุณสมจิตแว่นแก้วครับเป็นหัวหน้าคณะ ครู โต้งชัยภูมิครับเป็นเทรนเนอร์ครับชกมา ห้าสิบ ครั้งชนะ สามสิบห้า แพ้ สิบห้า ครับสามฟอร์มหลังครับชนะน็อกชายเล็กควายทองยิมครับที่จังหวัดมหาสารคามครับชนะคะแนนสิงห์ทองสอยิ่งเจริญการช่างครับที่เวทีมวยคมชัดลึกครับอตกสามนนทบุรีล่าสุดครับไปแพ้อุดน้อยก้าวไกลยิมครับที่เวทีมวยสุรนารีครับโคราช
รถถังกำลังฮอตฮิตติดลมบนครับใครๆก็อยากดูครับเพราะว่าสู้ไม่มีหยุดเช่นเดียวกับนักชกรุ่นพี่คนนี้ครับ นักชกจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ คนนี้ก็หัวใจล้านเปอร์เซ็นต์ครับชาติชาย ศิษย์ป๋านนท์ครับ นักชกจากตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วครับแปดสิบห้า ครั้งชนะ หกสิบห้า แพ้ สิบเจ็ด ครั้งเสมอมา สาม ครั้ง สามฟอร์มหลังนะครับแพ้ดากี้ลูกมะขามหวานครับแพ้คะแนนยอดซูซันสอโชคนิตยาและมาแพ้คะแนนลมหวนสิทธิ์ลมหนาวไฟนี้ต้องการแจ้งเกิดครับชาติชาย ศิษย์ป๋านนท์
เอาละครับไฮไลท์กับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ของเรา เดินทางมาถึงคู่ที่พี่น้องรอดูอยากจะชมอีกคู่หนึ่งครับ ดูรูปร่างเทียบสัดส่วนกลางเวที รถถัง จิตรเมืองนนท์ครับพัทลุง มุมแดงครับน้ำเงินจากรัตนบุรีสุรินทร์ครับชาติชาย
แล้วก็ต้องเรียนนะครับว่า เรื่องของกรณีชกไม่สมศักดิ์ศรีของเพชรโทปฉลาดนะครับก็คงจะมีการตรวจสอบเช็คกันต่อไปนะครับ เพราะว่าการชกไม่สมศักดิ์ศรีมันก็เกิดขึ้นจากหลากหลากหลายปัจจัยนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีปัจจัยที่ว่าคิดคดทรยศต่อวิชาชีพของตัวเองนี่ เรื่องของศิลปะมวยไทยเป็นเรื่องของ ครูมวยนะครับ เป็นเรื่องของความเชื่อด้วยนะครับเขาบอกว่ามวยที่คิดคดทรยศต่อวิชาชีพตัวเองนี่ทำอะไรก็ไม่เจริญครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ล้มลงนะครับเมื่อสักครู่โดนไล่ลงนี่ชกไม่สมศักดิ์ศรีเกิดจากกรณีอื่นนะครับก็เห็นใจนักมวยด้วย
ครับเดี๋ยวนี้เขามีพรบมวยมารองรับนะนะคุณป๋อง ถ้าเกิดว่าคิดคดทรยศต่อวิชาชีพนี่ถึงขั้นติดคุกติดตารางเลยนะ กับอาชีพมวยไทยณปัจจุบันนี้ครับ มาชมความระทึกใจกับคู่เอกของเราครับยกที่หนึ่ง
ครับเหนืออื่นใดก็ขอให้ สร้างสรรค์วงการมวยกันครับ ทำมาเต็มที่สู้มาเต็มที่ครับผลออกมาจะแพ้ชนะไม่รู้ล่ะครับเพียงแต่ว่าคนดูล่ะเขารู้ครับ ตรงนั้นชนะใจคนทั้งประเทศจะดีกว่า
ครับคู่นี้ว่ากันว่าทั้งคู่เป็นมวยประเภท ว่าหัวใจใหญ่กว่าตับครับว่ากันอย่างนั้นครับ
อายุอานามแตกต่างกันหกปีครับ รถถังสิบเก้าครับชาติชายยี่สิบห้าครับ
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะรถถังนี่วันนั้นชกกับสิงห์ทองนี่โอ้โห สร้างความประทับใจกับแฟนมวยทางช่องนาวยี่สิบหกเป็นอย่างมากเลยครับ
แต่มวยคู่นี้นี่ทรงใกล้เคียงกันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณในด้านของท่านร้อยตำรวจเอกภูดิตวงนุ่มผู้บริหารจากยาบำรุงร่างกายเกล็กคูยาสตรีแพนเค้กเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้ท่านมานั่งชมนั่งเชียร์แล้วก็นั่งเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับถือว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ ยาบำรุงร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านชายหรือท่านหญิงที่ได้รับความนิยมแล้วก็ไม่ลืมนะครับที่จะหันกลับมามองศิลปะแล้วก็ร่วมสืบสานศิลปะแม่ไม้มวยไทยขอบพระคุณครับเกล็กคูแล้วก็ยาสตรีแพนเค้กครับ
ครับเรียกว่าไม่มีท่านก็ไม่มีเราแล้วครับ ผู้ที่ให้การอุปการะให้มีการถ่ายทอดสดทางช่องนาวยี่สิบหก และต้องขอบคุณครับโปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชรที่นำมวยดีๆมามีคุณภาพมาจัดถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทางบ้านได้ชมกันด้วย
ขยับเดินครับ ชาติชาย เปิดเกมครับ มีอาวุธที่เรียกว่า น่ากลัวอยู่ที่หมัดกับศอกครับชาติชาย ส่วนรถถังครับ นักชกคนนี้ บูทุก ทุกดอกครับก็เรียกว่าสู้ทุกลูก เดี๋ยววันนี้มาติดตามกัน
อายุห่างกันนี่หกปีนะครับรถถังสิบเก้า นักชกจากแดนใต้แต่ว่าโอ้โหช่วงนี้นี่อีสานนี่ เดินสายชกเป็นว่าเล่นนะครับ
ครับ
มีแต่คนอยากจัดครับแต่วันนี้นี่ต้องโชว์ ออกจอคมชัดลึกศึกมวยไทยนาวยี่สิบหกให้กับแฟนหมัดมวยทั่วประเทศได้ดูกันก่อนครับ
<laughs> เรียกว่าภาษามวยก็บอกคิวยาวอะของรถถัง
พระเอกภูธรครับ
คิวเออคิวยาวไม่ใช่สะพานพุทธแล้วเดี๋ยวนี้สะพานพระรามเก้าไปเลยครับ สะพานที่ยาวที่สุดฮะตอนนี้ของกรุงเทพมหานครนะสะพานพระรามเก้าครับ คิวยาวจริงๆครับรถถัง เป็นขวัญใจพี่น้องแฟนมวย ทั้งภูธรและนครบาลเลย
ก็วันนี้นี่ได้โอกาสดีครับมาออกตู้คมชัดลึกครับ แฟนมวยรอชมทั้งประเทศครับรถถัง ยิ่งมาเจอคู่ชกอย่างชาติชายครับแหมยิ่งน่าดูครับ
ขยับเข้าหาครับชาติชาย คือบูสะบั้นหันแหลกทั้งคู่ครับ วันนี้จอมบูรุ่นพี่กับจอมบูรุ่นน้องครับ มาพบกันอ่ะหมดยกซะก่อนพักครู่เดียว
โรคกระเพาะอาหารใช้แอนตาซิน แอนตาซินเป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร ปวดท้อง ท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซิน แอนตาซินมีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ แอนตาซิน
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทำไมผมถึงใช้ Flawless Collection เพราะมีน้ำมันสกัดเย็นจากผิวมะกรูด ช่วยแก้ปัญหาผมขาดหลุดร่วงได้จริง ถ้าไม่เชื่อ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองดีกว่า ถ้าไม่ดีจริงผมไม่กล้าท้าหรอก Flawless Collection ครบสุดกล้า ท้า ลอง
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวม และช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
ดำดำยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาวเมื่อไอนึกถึงยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาวแอลกอฮอล์ แอล พี ซอฟตัวยาเอทิลแอลกอฮอล์ใช้สำหรับล้างแผลฆ่าเชื้อโรคและเครื่องใช้ต่างๆผลิตโดยบริษัทห้างขายยาตราเสือดาวจำกัด
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาชมมวยกันต่อนะครับช่วงนี้ขอมอบรางวัลให้แก่มวยคู่ดูเดือดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ได้แก่คู่ของคมเพชรป่าลั่นกรุ๊ปแล้วก็ดีเซลน้อยอสกาวรัตน์นะครับได้รับเกียรติจากทางด้านของสจสมคิดมากวงนะครับมอบให้ไปเลยคนละ สองพัน บาทนะครับชกดีชกสะใจคนดูก็มอบให้แบบนี้แหละครับเอาละครับช่วงนี้ไปชมกันในขันมวยคู่เอกกันต่อเชิญพี่ป๋องพี่แก่ครับ
แล้วก็ขอบคุณนมตราคิวไลท์ด้วยนะครับก็จะมอบ gift set เพิ่มเติมให้เป็นประจำแบบนี้ครับคมชัดลึกศึกมวยไทยของเราบรรดาผู้จัดแล้วก็ผู้สนับสนุนครับก็พยายามที่จะหารางวัลมามอบให้นักมวยนะครับทำได้ตามเงื่อนไขก็รับไปเลยครับ ไม่ยากไม่ยากเอาละ ก็มอบกันเป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกรกคูครับมอบดูเดือด ห้าพัน บาทครับ กาแฟโฟกัสก็คนละ สองพัน บาทครับรวมไปถึง gift set จากนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพครับของสหกรณ์โคนมมาน้ำเย็นครับก็จะมอบอีกหนึ่ง gift set ใหญ่ๆเลยทีเดียวครับเรียกว่าไปเสริมพลังกันในไฟต์ต่อๆไปครับนักมวย
ยกที่สองคู่เอกของเราครับ เปิดเกมเดินก่อนเลยชาติชาย มวยจากเมืองสุรินทร์ครับรัตนบุรี จะไล่ต้อนเข้ามาเบียดเข้ามาเตะซ้ายหน้าครับ
ก็รุ่นพี่แล้วครับขยับเดินก่อนเลยครับ
อ่า
เปิดฉากแบบนี้ เดี๋ยวรู้กันครับรถถัง แหมวันนี้ยังถือว่าใจเย็นอยู่ครับ
อ่าเย็นมากไม่ดีนะโดนก่อนนี่ไม่ดีครับ โดนจุดสำคัญสำคัญนี่อุบัติเหตุได้ครับ ชาติชายประเภท เจาะยาง และหมัดก็ต่อยได้แรงด้วยเป็นมวยซ้ายด้วยครับ มวยซ้ายเจอมวยซ้ายเสียด้วย
อ่านี่ครับมีจังหวะเตะขาแล้วก็จิ้มด้วยหมัดกับรถถัง อ่าอาจจะเป็นแผนกับ แผนที่ยังคุมเกมก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยลุยต่อ
อ่า จะมาแผนไหนรถถัง อยู่ในเกมตั้งรับจังหวะสองหมัด ซ้ายครับ ต้องจ้องที่จะต่อยบวกต่อยสวนอยู่แล้วครับ ชาติชายเดินเข้ามากระแทกหมัดขวาและต่อยซ้ายเข้าจับใน อาวุธยังไม่เห็นนะครับ จิ้มเข่าไปคนละจึกสองจึกหน้าขา
นี่ครับขยับเดินต่อครับ ชาติชายแม่จะเตะครับโดนถีบเสียจังหวะ
กำลังห้าวหาญแหละครับรถถังดูชกด้วยความมั่นอกมั่นใจครับ ตรงกันข้ามกับชาติชายครับชกเกร็งๆแต่ลักษณะแบบนี้คือเขาไม่ประมาทนะครับ
อ่า
ก็ต้องดูครับว่าประสบการณ์มวยของชาติชายครับจะงัดมาช่วยในเกมนี้ได้มากน้อยขนาดไหนครับ
รอดูเวลาว่ามันจะจุดติดในช่วงไหนเอาละครับ เตะขวาหน้าและซ้ายหลังก็สับเข้าไปของรถถัง แต่ว่าชาติชายที่ทันไม่โอ้โหเตะสูงรถถังเตะซ้ายหมายก้านคอ ชาติชายไม่มีเกียร์หลังเกียร์หน้าอย่างเดียว รถถังเข้ามาคล้อง ชาติชายต้องไล่แขนไว้ก่อน
อ่ะ ก็เริ่มจะเล่นของหนักของแรงแล้วครับ ชาติชายนี่เตะขาครับส่วนรถถังขึ้นบนครับ อ้าวแบบนี้นี่เดี๋ยวได้เห็นดีกัน
เดินหนักๆจังหวะของใครของมันนะครับอย่างนี้ เครื่องยังไม่ติดอ่า ให้นักมวยพักก่อนครับยกที่สอง
ฉันมีวันนี้ได้ด้วยความทุ่มเทของฉัน และแม่ที่ช่วยเปิดโอกาสให้ฉันได้เรียนรู้ มอบพื้นฐานร่างกายที่แข็งแรงให้เขาตั้งแต่วันนี้ ขอแนะนำ Hi-Q Super Glow โฉมใหม่ ที่มีซินไบโอติกและ ดี เอช เอ สามสิบสี่ มิลลิกรัม เพื่อพื้นฐานร่างกายที่แข็งแรง ที่จะช่วยสร้างโอกาสในอนาคตของเขา Hi-Q Super Glow เพราะอนาคตต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้
นี่คือเรื่องจริงมันจะโม้ปุ๋ยตาโลกปากห่างพิสูจน์ได้ของเขาอินเตอร์จริงๆ
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
เอาละครับพี่น้องแฟนหมวดมวยครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบเกล็กครูยาสตรีแพนเค้กครั้งที่สองนะครับตอนนี้เนี่ยมายืนเปรียบเทียบรูปร่างสรีระหน้าตาให้ดูอยู่แล้วนะครับพร้อมกับสักขีพยานผู้บริหารจากยาสตรีแพนเค้กยาเกล็กคูนะครับก็คือร้อยตำรวจเอกภูดิตวงนุ่มนี่แหละครับ ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณแทนแฟนมวยด้วยนะครับวันนี้นี่ต้องบอกว่าการมาเจอของคู่นี้มาตามนัดถามเล็กน้อยแล้วกันมั่นอกมั่นใจขนาดไหนเจอกับเพชรเมืองแพร่เคยเจอกันมาก่อนไหม
ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ
แล้วเห็นรูปร่างหน้าตาเป็นไงเอาเอาอยู่ไหม
เอาอยู่ครับผม
เอาอยู่อ้าวเพชรเมืองแพร่เมื่อสักครู่นี้เหงื่อยังไม่ทันออกได้เต็มที่นักเจอซื่อสัตย์ดีมั่นใจไหมน้อง
มั่นใจครับผม
มั่นใจต่างคนต่างมั่นใจนะครับรอติดตามแล้วกันครับเด็กจากเมืองแพร่เจอกับเด็กจากพิจิตร ร้อยตำรวจเอกภูดิตวงนุ่มครับ คิดว่าคู่นี้นะฮะคู่ขี้สูสีขนาดไหนแล้วก็อยากฝากเชิญชวนแฟนหมัดมวยด้วยครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมว่ามวยคนนี้มันแน่ๆครับขอบคุณครับ ก็เชิญแฟนมวยชมนะครับประมาณเดือนพฤศจิกาครับ ชิงแชมป์ครับ
ต้องรอติดตามนะครับคุณผู้ชมครับว่าใครจะได้แชมป์น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเป็นมวยคู่สุดที่ต้องดูแต่ตอนนี้ไปบนเวทีครับ
อ่ะก็เรียกได้ว่าปาดหัวตัวเท่าแล้วครับซื่อสัตย์เจอเพชรเมืองแพร่ครับเดี๋ยวรอกำหนดวันชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งครับ บนเวทีครับยกที่สามครับมวยคู่เอกนำรายการรถถังจิตรเมืองนนท์กับชาติชาย ศิษย์ป๋านนท์ ขยับเดินเหมือนเดิมครับชาติชาย แต่ รถถังนี่รอจังหวะครับจิ้มด้วยหมัดซ้ายครับ เป็นมวยขวาครับแต่ว่าซ้ายก็ได้เหมือนกันครับ รถถัง
กระพริบตาครับยกที่สามนี่เชื่อแน่ว่า อาวุธเด็ดที่เด็ดที่ขาดออกมาแน่ครับ โดยเฉพาะรถถัง รถถัง ต้องเปิดเกมบุก ขวางไล่แขนชาติชาย โอ้โหแกเลือกเล่นนะชกง่ายครับดูรถถังแต่ว่าชาติชายต้อนเข้าไปครับ น่าจะมาสับศอกไม่โดนนะไม่ถึง
วันนี้นี่รถถังมาเล่นลูกฝีมือครับอาวุธจุกจิกครับ มีหมัดมีเข่าอ่าวงในวงในตั้งแขนเอาไว้ครับ ชาติชายเดินมาชนเข่าครับ แม่นี่ครับจิ้มลวดจิ้มลำตัวไปทีหนึ่ง ชาติชายขยับพยายามจะแหมหมัดนี่ยังไม่ได้จังหวะครับ
ถอยไปก่อน ไม่ถอยไม่ได้ชาติชายบุกหนัก แล้วก็แกไม่มีเกียร์หลังจริงๆด้วยฮะ รถถังยังต้องถอยเลยครับ แต่ว่าถอยแบบมีเหลี่ยมถอยแบบมีเชิงนี่กระแทกหมัดขวากระแทกขวา โอ้ย
โยกหลบหมัดครับโชว์สายตาครับรถถัง พยายามจิ้มมีศอกครับอ้าวชาติชายนี่แหละครับอาวุธเด็ดของเขาครับอยู่ที่ศอก
จังหวะจะบวกหมัดครับซ้ายกับซ้าย นี่ฮะ ชาติชายไม่กลัวเลยวันนี้ โอ้โห เอามากระแทกศอกเข้าไปรถถัง
รอบวกอยู่แล้วครับรถถังแข้งขวาครับติดบัง
นี่ครับพี่เคยบูมาก่อนน้องครับ พี่เคยบูมาก่อนน้อง
โอ้ยดึงตัว เฉียดนิดเดียวครับเกือบไม่พ้นฮะรัศมีแข้ง แต่ดึงตัวก็ต้องดึงให้พ้นเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ แลกกันคุณทีผมทีครับอาวุธ
อ้าว
หนักๆแรงๆมาใส่กันเลยครับ
มาสิมาสิกลัวที่ไหนล่ะ
โอ้
กลัวที่ไหนล่ะพี่จะไปกลัวน้องได้ยังไงครับแต่ว่ารถโอ้ยกับปั้นขวาครับมัดขวาซ้ายขวาครับ
มา ใครดีใครอยู่ อืมโอ้ โดนแล้วครับนับแล้วครับสองสามสี่ห้า หก เจ็ด ตามกติกาต้องนับถึงแปดแล้วให้โอกาสอีกครับ
โอ้โหเอาวินาทีทองของรถถังครับสาวเป็นชุดครับ แม่ชาติชายผ่านพ้นจุดวิกฤตจุดนี้ไปได้หรือเปล่า
มาแล้วครับมาอีกแล้วครับเพลงศอกไอ้ที่โดนนับแปดก็เพราะศอกครับอ้าวบวกศอกคืนครับ ชาติชาย ในครับในตีได้ไม่ได้หมดยกซะก่อนโอ้โหคุณพระระฆังช่วยพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ
หนักเกินไป เอี้ยวเกินไป เกินเกินแบบนี้อาจทำให้คุณปวดข้อ เอ็นกล้ามเนื้อ ทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรัง ไดฟิลีนใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อ ไดฟิลีน ตัวยาไดโคลฟีแนคอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กว่าจะเป็นแชมป์ครับผมต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนเกษตรกรเหมือนกันครับต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนหาปุ๋ยดีๆมีคุณภาพมาดูแลพืชของเราครับผมรับประกันครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างของเขาดีจริงๆครับไม่ได้โม้ครับ
ใหม่จาก Durex สัมผัสแตกต่างเพื่อคุณและคนรักใหม่ครั้งแรกของ Durex สัมผัสนุ่มจนรู้สึกลองเลยและจะรู้ Durex Smooth
มาแล้วมาแล้วยากระใสเส้นตราโคเทียมเกวียนบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายเป็นยาสมุนไพรแผนโบราณผลิตโดยสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาติดตามกันต่อนะครับคมชัดลึกศึกมวยไทยนะครับนี่ครับจังหวะกระแทกหมัดซ้ายครับ ชาติชายเองก็พยายามที่จะไปฟันศอกเหมือนกันครับ ดูช็อตนี้ครับนี่ครับฟันศอกซ้าย คือชวนทะเลาะด้วยศอกมาก่อนนะครับ แทงเข่าแล้วก็สบโอกาสที่ทางด้านของเนี่ยครับ โอ้โห เหมือนพุ่งตัวไปแล้วก็ศอกกระแทกเข้าไปแบบนี้ครับโอ้โหมันสุดจะทานทนจริงๆครับแต่ว่าก็ซ้อมมาดีพอที่จะลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ครับ ทางด้านของเจ้าชาติชายศิษย์ป๋านนท์ครับขอบคุณครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมมาน้ำเย็นยาแก้คูครับยาสตรีแพนเค้กแชมพูกุดแฮน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิ้วและยาหมองน้ำเชงเชงอิ้วกลิ่นยูคาลิปตัส ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวครับน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจยาหมองเขียวสมุนไพรตราโพดาวซาร่าแอนตาซินทิฟฟี่แผงสีเขียว
ยกที่สี่ครับ โดนศอกนับแปดไปแล้วยกที่สามสำหรับชาติชายน้ำเงินครับ มายกนี้จะเรียกคะแนนคืนยังไง ชาติชายน้ำเงินครับเปิดเกมไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับต้องเสี่ยง
โอ้โดนบวกศอกปากคอแตกโอ้โหเลือดไหลออกมาครับทางด้านชาติชาย แต่ว่าหัวใจพันเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ ขยับเดินครับ พยายามจะ
นี่ครับ พยายามครับพยายามจะเอาขึ้นเอาเจอศอกซ้ายครับวางแข้งซ้ายขึ้นก้านคอครับถีบไว้โอ้โหมาหลากหลายเหลือเกินครับรถถังนี่ครับสภาพร่างกายครับพอมั่นอกมั่นใจมันนึกอะไรมันออกได้หมด
แต่ว่าด้วยประเภทหัวใจใหญ่กว่าตับของชาติชายนี่ฮะ ทำได้ทำไปครับ ทีคุณผมไม่ว่า ทีข้าบ้างก็จะเป็นยังไงแต่ว่ายังเอาคืนไม่ได้ครับทางด้านชาติชาย
วันนี้รถถังมาโชว์สายตาเลยครับ อ่ะวงนอกกระแทกหมัดยับวงใน กอดเอาไว้ครับมีถีบมีหมัดอาวุธจุกจิกครับ
แหมซ้ายไม่ถึง เดินต่อครับ เดินต่ออ่ะฮุกซ้ายครับรถถังแข้งซ้ายของชาติชาย พยายามเต็มที่แหละครับ
อ่าวันนี้
โอ้ย ต่อยไม่โดนครับเฉียดไปนิดเดียวครับ ในจังหวะที่ขยับหมัดทางด้านรถถังแกถีบสกัดไว้ก่อน นี่ใช้ความไหวครับพอได้ระยะเท้าระวางแข้ง แล้วเคลื่อนไหวตลอดไม่ยอมเป็นเป้านิ่ง ให้ชาติชายได้ต่อยหมัดธนาธนีครับ
อ่าเหนื่อยครับวันนี้ชาติชายเจอลูกปาดเปรียว อาวุธมวยของรถถังเข้าไป นี่ครับอาวุธเยอะครับวันนี้รถถัง อ่าพยายามจะกัดฟันต่อย
เอาละครับ เร่งขึ้นมาแล้วน้องหน่วยชาติชายไม่ยอมครับยอมไม่ง่ายได้ยังไงครับ แม่เต็มที่ก็
เออ
กินน้ำพริกไม่ได้แค่วันสองวันโอ้โหแต่ว่าเลือดนี่ทะลักออกมาเลยครับ
อ่า มวยไทยไก่เดือยครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอน อะไรก็เป็นไปได้ครับ แต่ว่าโดนจังๆโดนจะจะไม่ว่าจะเป็นหมัดเป็นศอกนี้จอดได้เหมือนกันครับ หัวใจแกสุดยอดจริงๆครับชาติชาย
อ่าก็ช้าลงไปครับตอนนี้
อ่ะกรรมการดูสภาพของชาติชายแล้วไม่ไหวจริงๆครับเลือดกลบปากเลยครับ
อ่า
คือยืนด้วยหัวใจสู้ด้วยหัวใจแหละครับทางด้านของชาติชายครับแต่ว่าเจ็บมันเจ็บหนักอยู่แล้วครับเพราะว่าข้างในนี่โอ้โหเลือดนี่พุ่งออกมาจากปากเลยครับ
เป็นนั้นว่ารถถังจิตรเมืองนนท์ครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สี่ครับ
ครับโชว์ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องครับรถถังครับ